นั้นถ้าคุณไม่มีอิสระในตัวเองอะค่ะ ให้รู้ไว้เลยว่าคุณมีกำแพงกับภาษาอังกฤษแน่นอนหนึ่งสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดในภาษาอังกฤษก่อนจะไปฟังนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เซฟด้วยนะคะ เวลาที่คนส่วนใหญ่อยากได้ความมั่นใจค่ะ คนส่วนใหญ่ทำอะไรคะ ไปท่องคำศัพท์และไวยากรณ์ใช่ไหมคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าการที่คุณนะคะอยากจะได้ความมั่นใจ คุณรู้ไหมคะว่ามันไปเริ่มต้นที่อะไร มันไปเริ่มต้นที่ความรู้สึกอิสระนั่นเองค่ะ เพราะว่าความรู้สึกอิสระเนี่ยค่ะ เป็นรากฐานที่คุณนั้นจะทำอะไรก็ได้ ถูกก็ได้ ผิดก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่คุณเป็นเด็กอะค่ะ หรือคุณอาจจะสังเกตเด็กก็ได้ คุณจะเห็นได้ว่าเด็กเนี่ยไม่ได้มีความรู้สึกว่าฉันจะต้องพูดถูกไหม ฉันจะต้องพูดผิดไหม ถูกไหมแต่คุณอะมีความคิดเนี้ยตลอดเวลาเลยว่า ฉันจะพูดถูกหรือพูดผิด บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณกำลังจะพูดผิดอยู่ตลอดเวลา คุณเห็นว่าคุณน่ะมีข้อจำกัด แต่เด็กอ่ะไม่มีข้อจำกัด ทั้งที่คุณน่ะรู้บางสิ่งบางอย่างมากกว่าเด็กซะอีก ดังนั้นความมั่นใจอะค่ะ มันมีรากฐานมาจากความอิสระที่คุณจะทำถูกก็ได้ ผิดก็ได้ นั่นเอง ดังนั้นถ้าคุณไม่มีอิสระในตัวเองอะค่ะ ให้รู้ไว้เลยว่าคุณมีกำแพงกับภาษาอังกฤษแน่นอนนั่นเองนะคะ นี่เป็นสิ่งที่เซฟมักจะเจอในเจ้าของกิจการ CEO หรือ Manager หรือคนที่มีตำแหน่งสูงๆเซฟอยากจะให้ทุกคนได้ลองเปิดมุมมองเข้าไปมองดูว่า จริงๆ แล้วความมั่นใจของคุณอ่ะมันไม่ได้ขาดหายไป เพราะคุณรู้ไม่มากพอ มันไปที่ว่าทำไมคุณถึงไม่ได้อนุญาตให้ตัวเองกล้ามากพอต่างหาก